สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีธนู คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี หกสาม นี้นะคะ เรามาเริ่มที่หน้าไพ่กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ อ่า ในช่วงนี้นี่ การงานของคุณที่ทำอยู่ หรือร้านค้ากิจการที่คุณมีอยู่เนี่ย มีคู่แข่งเยอะนะคะ ใครทำงานประจำก็ให้ระวังเรื่องของการ ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน นะคะ เงินได้เยอะ เงินไม่ต้องห่วงละค่ะ สิบเหรียญ แปดเหรียญนี่เยอะ เศรษฐี นะ มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศ นะคะ มีการติดต่อเจรจาสื่อสาร นะคะ พวก อ่า import export เนี่ยจะดีนะคะ จะได้เงินเยอะ นะคะ มีเกณฑ์การตกแต่งบ้านใหม่ด้วย มีแนวความคิดนะคะ ที่จะทำอ่ะ บางท่านอาจจะ เป็นหมอดูอะนะ บางท่านก็อาจจะไม่เป็นหมอดูนะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือทำงานไม่ตรงกับสายงานที่ตัวเอง เรียนมานะคะ แล้วก็มีความคิดที่จะแบบ ต่อเติม เสริมแต่งบ้านออกมาสำหรับงานของเองที่จะทำอย่างนั้นน่ะ งานที่ที่เราเราไม่ได้เรียนมาสายตรงไง แต่ตรงนั้นมันทำเงินให้เราได้ นะคะเนี่ยค่ะ มีเกณฑ์นะ เนี่ย นะคะ ใครคิดจะขายที่ดิน นะ อ่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะขายได้ละ นะ สิบเหรียญขึ้นละอสังหาริมทรัพย์ นะคะ ที่จะเป็นเงินเป็นทองให้กับคุณ นะ ส่วนการงานของคุณอะดีอยู่แล้ว ได้เงินเยอะอยู่ละ ขยันทำงาน ได้เงินเยอะเลยนะคะ แปดเหรียญนี่คือขั้นเข้าขั้นเศรษฐีละ นะคะ แต่ก็ระวังเรื่องคู่แข่ง ส่วนทำงานประจำก็ระวังขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน นะคะ มีเกณฑ์ต่อเติมบ้านสำหรับงานที่ตัวเอง เอ่อ มีความสามารถพิเศษ อีกอย่างหนึ่ง นะคะ อ่า ส่วนเรื่องความรัก อาจจะยึดติด กับคำว่าโสด รักอิสระ รักสนุกอยู่ นะคะ ยัง ไม่คิดที่จะจริงจังอะไรมากมาย นะคะ ทั้งคนโสดและคนที่มี เอ่อ มีแฟนแล้วอะเนาะ นะคะ เพราะนั้น ก็ให้ระวังเรื่องเลือกมากด้วย เรื่องมาก เลือกอยู่นั่นแหละ นะคะ คนที่ได้ไม่รัก คนที่รักไม่ได้ ระวังด้วย นะคะ คุณเป็นคนเก่งไง คนเขาก็มาชอบคุณอยู่แล้วล่ะ แถมยังหาเงินเก่งได้อีก นะ มีเกณฑ์กับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ได้เงินเยอะอีก นะคะ นะ แถมยังพอเนี่ยค่ะ ทำงานกับ กับ Import Export เนี่ยค่ะ นำเข้าส่งออก ติดต่อกับชาวต่างชาติ นะคะ นะ แถมไม่พอยังทำนี่อีก ต่อเติมบ้านเพื่อ ทำงานที่ตัวเองอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะมีความสามารถพิเศษอะตรงนั้นอีก นะคะซึ่งคุณทำได้อยู่แล้วอะเงินตั้งเยอะตั้งแยะ นะ ส่วนเรื่องเที่ยว ส่วนเรื่องเที่ยวนี่ให้ให้เบาๆหน่อย นะคะเพราะอาจจะเมาแล้วไปเกิดอุบัติเหตุนะ อย่างไม่คาดคิดคาดฝันเลยล่ะ นะผับบาร์คาราโอเกะอะไรเบาๆหน่อยนะคะถ้าหากว่าเขาเปิดให้หรือว่าอาจจะเป็นงานเลี้ยงงาน สังสรรค์อะไรกับเพื่อนๆน่ะ นะ ให้เบาๆหน่อยนะคะเรื่องการดื่ม เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุเนาะ เกี่ยวกับการเดินทางอ่ะนี่ บางท่านอาจจะไปเที่ยวแหล่ง ธรรมชาติต่างๆนะ นะคะ ถือว่า อืม ไม่น่าจะรอดนะ Tower ขึ้นอย่างนี้ไม่น่าจะรอด แต่อาจจะไม่หนักมากนะคะเพราะว่า ไพ่ร้ายมันไม่ขึ้นนะคะมันขึ้นอยู่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย นะคะอาจจะไม่หนักแต่ก็ต้องระวังนิดนึง นะคะช่วงขาลงไปถึงข้อแข้ง ข้อเท้านะคะ อืม ความรักเถียวพูดไปแล้วเออสุขภาพก็พูดไปละตรงนี้อย่างเดียวติดอุบัติเหตุเนาะอย่างอื่นดีหมดนะคะสุขภาพอย่างอื่นดีหมด แข็งแรงดี เนี่ยระวังเรื่องการเดินทางเนี่ย นะคะอาจจะเกิดอุบัติเหตุ นะคะการเงินก็เยอะอยู่ละขั้นเศรษฐีไปเลย ได้เยอะนะคะเป็นปึกเลยนะ มันเป็นจังหวะชีวิตที่เราจะได้เงินนะคะ ทั้งการงานด้วยทั้ง ขายที่ดิน พวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ย นะคะ ถ้าหากคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าคุณมีมีเงินเยอะแล้วล่ะ นะคะถือว่าเงินที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เยอะแต่กลับมาจากเรื่องงานนะคะ นะ ซึ่งมันไม่ฟลุกนะฝีมือล้วนๆเนาะ คนทำงานเก่งอยู่แล้วเนาะ เรื่องเนี่ยค่ะคนทำงานเก่งนะคะเนี่ย นี่ก็เฉลียวฉลาด ทำงานเก่งหลายอย่างเป็นหลายอย่าง นะคะ นะ ก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากเรื่องของการเป็นชาวศรีวิไลไว้ให้กับชาวราศีธนูด้วย นะคะให้ดูประชากรของชาวญี่ปุ่น จีนเกาหลีใต้เป็นตัวอย่าง นะคะทำงานเก่งเรียนเก่ง ทำงานเร็วมากด้วย นะคะเขาเป็นประชากรที่มีคุณภาพยังไงเราควรจะเป็นอย่างนั้นเป็นการเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะซึ่งตอนนี้เรายังไม่เป็นเนาะแต่เรากำลังจะเป็น นะคะแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว แบบลืมไปเลยว่าฉัน ประเทศชาติฉันมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ขอเตือนไว้ก่อนนะคะให้เราเตรียมตัวให้พร้อมหาความรู้ว่างๆก็หาความรู้ใส่ตัวด้วย นะคะหาสิ่งใหม่ใส่ตัวสิ่งเก่าเราไม่เอานะเราสิ่งใหม่นะ นะคะก็ ขอให้ชาวราศีธนูนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ